ตื่นมาเช้าๆที่หน้าห้องค่ะ ที่บ้านพักฤดูร้อนของเรา เรายังมาอยู่นะคะ ช่วงนี้เราจะมาตัดฟืน คงมาจนกว่าหิมะจะลงแล้วนะคะ เพราะปีนี้เรามีเพื่อนญาติเขาย้ายมาอยู่ที่บ้านฤดูร้อน อากาศเย็นนะคะที่นี่ประมาณ ตอนนี้ประมาณ 5 องศาค่ะ นี่ค่ะเราจะตัดต้นไม้ต้นนี้ออก พวกนี้ออก อันนี้ไม่ใช่ของเรานะคะ ของญาติแต่ญาติให้ตัด เขาอยากให้มันวิวสวย เราก็จะจัดการให้เขา เดี๋ยวให้ดูภาพทั่วไปตอนเช้าๆ ไม่เช้าหรอกค่ะ 10 โมงเช้า ประมาณนี้นะคะ บ้านฤดูร้อนของเรา หิมะก็สูงประมาณ 4-5 เมตรค่ะแถวนี้ แม่น้ำตัวนี้ก็จะเป็นน้ำแข็ง ลมเย็นๆนะคะทุกคน ตัดยังไม่หมดค่ะ ตัดแต่ละต้นแล้วก็เอามาตัดเป็นท่อนๆไว้ ก็เลยพักผ่อน นี่ค่ะเราตัดออกยังไม่หมด สามีนางบอกว่าค่อยตัดปีหน้า อันนี้ค่ะเราก็ได้ฟืน กิ่งเล็กๆก็เอาค่ะ เราก็ได้วิวกว้างขึ้นนะคะ อันนี้คือสภาพทั่วไปของบ้านพักฤดูร้อนของเรานะคะ